สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
เริ่มต้นศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีมะเสงหรือว่างูเล็กแบบนี้นะครับ แน่นอนครับ พบกับเราสองคนตัวเล็กแต่ใจไม่เล็กครับ คุณโสภาจันทารุไมยพี่จอย แล้วก็คิงพีรวัตรอัธนาคเช่นเคย
นี่คือท่องมาแล้วใช่ไหม
แน่นอนตัวเล็กใจไม่เล็ก
ว่า ก็ยังดี
ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เจอพี่จอยหนึ่งสัปดาห์เนี่ย มีหนึ่งเพลงที่นึกได้เลยอะ
ทำไมอ่ะ
มีแต่คิดถึง
อืม
มีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งคุณโสภา คิดถึงมาก
คิดถึงดิฉันทำไมคะ
คิดถึงบรรยากาศของการลงทุนที่ปลายปีที่แล้วก็ถือว่าคึกคัก
ใช่
ถึงแม้ว่าปิดไปเนี่ยตลาดเมื่อวันสุดท้ายวันทำการสุดท้ายของปีอาจจะปิดไปในแดนลบเล็กน้อย แต่ว่าเปิดมาสัปดาห์แรกของปีใหม่ โอ้โห นิวไฮแบบวันต่อวันวันต่อวันเลยอ่ะพี่จอยเกิดอะไรขึ้น
ต้องการจะบอกอะไร ต้องการจะบอกอะไร
ก็คือพอกลับมาปุ๊บทุกอย่างก็สดใสไงรับปีใหม่
จริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงปีใหม่เนี่ยคุณพีเขาหยุดไปเพื่อไปทำสมาธิแล้วขอให้กลับมาในช่วงสามวันทำการของสัปดาห์นี้
เจ็ดวัดเจ็ดวา
ท่องเอาไว้ขอให้ new high เถิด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 มิฉะนั้นกลับมาอาจจะโดนเลื่อยขาเก้าอี้ได้
แต่ว่ากลับมาก็ถือว่าบังเกิดเห็นผลทันตาเห็นนะครับ นิวไฮแบบวันต่อวันเลยโดยเฉพาะวันศุกร์ที่ผ่านมาลุ้นเอาใจหายใจคว่ำ
รุ้นทำไม
ก็ตอนเช้าวันศุกร์ไงโอ้โหแรงเทขายมาอย่างต่อเนื่องมีข่าวร้ายจากฝั่งสหรัฐด้วยว่าอาจจะมีการถูกลดเครดงเครดิตแต่พอตอนบ่ายแรงซื้อมาจากไหนไม่รู้มากมายอื้อหือ
อืม มันก็กระจายมาเป็นเพชรเลยไง ดีไหม
เดี๋ยวจะขึ้นเล่นลิเกวิกไหนครับชุดนี้
พร้อมเสมอได้ทุกเวที
เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันเริ่มต้นปีใหม่มาเริ่มตั้งตัวตั้งสติลงทุนกันใหม่ดีกว่า มองสัญญาณแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดบอกว่าปัจจัยพื้นฐานบางทีแล้วดูแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามข่าวคราวเท่าไหร่นัก
ดิฉันเชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานตอนนี้ไม่รู้วิ่งสี่คูณร้อยหรือเปล่านะแต่ว่าสัญญาณทางเทคนิคนะคะที่เราติดตามกันตลอดทุกสัปดาห์เนี่ยมันมันเตือนสัญญาณอันตรายมาหลายรอบแล้วแต่
Overbought แล้วนะ
มันหลายบอสแล้วคุณ
อืม
บอสแล้วบอสอีกบอสแล้วบอสอีก
ฮะ
อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี อย่างที่เราเรียนรู้กันไปทุกๆสัปดาห์มันเตือนแล้วแต่ทำไมตลาดหุ้นไทยยังไม่ปรับฐานสักทีหนึ่งเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิครับ
ต้องจับทางอะไรอีกไหม
คำตอบมีอยู่ในช่วงต่อไปนี้ที่พี่สาวของพี่จอยเนี่ยจะพาไปดู
ใช่แล้วไปดูกันในช่วงของ Signal Start ค่ะ
เชิญครับ
สัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาฉายภาพที่ทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะว่าเวลาที่เราเห็นตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวเพิ่มขึ้น
ครับ
ตลาดหุ้นเราปรับตัวได้ดีกว่าหรือแย่กว่า
ใช่
หรือแม้กระทั่งตลาดในเอเชียเองเวลาที่เขาปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าปรับตัวลดลงตลาดหุ้นบ้านเรานั้นดีกว่าหรือแย่กว่า
ครับ มีวิธีการดูยังไง
เราใช้ตลาดไหน วิธีการมีวิธีการดูยังไงคะ
นะฮะวิธีการดูยังไงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการเนี่ยคล้ายๆกับที่เราพูดไปสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
เราบอกว่า ตลาดบ้านเราเทียบกับตลาดต่างประเทศเอ๊ะตลาดไหนตอนนี้เนี่ย
อืม
performance ดีกว่ากัน
ค่ะ
อันไหน outperform อันไหน underperform นะครับ
ค่ะ
ใช้หลักการเดียวกันเลยนะคุณจอยนะครับ ก็คือยกตัวอย่างเช่น ผมอยากรู้ว่าเซ็ตเนี่ยนะครับเทียบกับตลาดฝั่งยุโรปหรือตลาดหุ้นเยอรมันเนี่ยตลาดไหนดีกว่ากัน
ค่ะ
นะครับ ก็ปรากฏว่าถ้าเรานำมาเปรียบเทียบคือว่าใช้เซ็ตนะครับเปรียบเทียบ slash กับตัว DAX เยอรมัน
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นเราปรับตัวได้ถือว่าน้อยกว่าเขาฮะ
ค่ะ
นะครับเขาขึ้นได้แรงกว่า มันเลยทำให้ในแง่ของการเปรียบเทียบเนี่ยเราเห็นว่าชาร์ตมันมีการชี้ลง
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเรามาดูเปรียบเทียบในแง่ของตลาดหุ้นบ้านเรา เทียบกับฟิลิปปินส์
อืม
นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นไงฮะ มีการชี้ขึ้น
ค่ะ
นะครับ ก็แปลว่าตลาดหุ้นไทยเทียบกับตลาดหุ้นฟิลิปปินส์ตอนนี้เนี่ยถือว่า performance เราดีกว่า
เราดีกว่า
ชาร์ตมีการชี้ขึ้น
ค่ะ
นะครับ ใช้หลักการง่ายๆฮะในงานเปรียบเทียบแล้วก็ดู performance ว่าตลาดหุ้นไหนมันดีกว่ากัน
คุณเอกคะ นอกจากเราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าตลาดหุ้นเรากับ
ครับ
ดัค เยอรมนีหรือว่ากับฟิลิปปินส์เนี่ยเราดีกว่าหรือแย่กว่า
ใช่ ครับ
มันบอกอะไรนักลงทุนอีกบ้างคะ
จริงๆ เป็นหลักการที่ Fund Manager เขาใช้ครับคุณจอย ก็คือว่าอย่างเขามีในแง่ของตัวเงินกองทุนมาก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาอยากจะไปลงทุนในประเทศไหนๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมคิดว่าเขาใช้หลักการนี้ในการดู
ก็คือเงินจากกองทุนที่เป็นกองทุนใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขาใช้เปรียบเทียบแบบนี้
ใช่ ใช่ เปรียบเทียบเลยฮะอย่างเช่น
แล้วก็หา performance ของตลาดแต่ละตลาดที่เขาจะไปลงทุน
ถูกต้อง อย่างเช่นในเอเชียเนี่ยโอ้โหมีหลายตลาดมากนะครับ
ค่ะ
ตลาดเล็กตลาดใหญ่ว่านไปนะครับ ก็คือเราจะดูว่าตลาดไหนที่มัน perform ดี
ค่ะ
outperform แน่นอนจะเป็นตลาดที่มันมีเม็ดเงินลงทุนไหลเข้า
อืม
เขาใช้หลักการนี้ฮะในการดูวิเคราะห์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติตลาดหุ้นเรากับฟิลิปปินส์นะครับ
ค่ะ
ถามว่าตลาดไหนตอนนี้เนี่ยสัญญาณดีกว่ากัน ก็ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยก็คือตลาดบ้านเราเนี่ยมีทิศทางที่ปรับตัวได้ดีกว่า outperform กว่า
ค่ะ
มันเลยทำให้ในแง่ของตัวภาพชาร์ตเนี่ยมันมีการแทงขึ้น
อืม
นะครับ ถ้าถามในแง่ของ Fund Manager ผมคิดว่าก็ต้องน่าจะเป็นเห็นเม็ดเงินของประเทศไทยเนี่ยน่าดึงดูดมากกว่า
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็น แต่ว่าในอนาคตที่คุณผู้ชมศึกษาเรียนรู้แล้วจะนำไปพัฒนาระดับสูงๆต่อไปก็ได้ ไม่ว่าอันนี้คือเราเปรียบเทียบแต่ละตลาด
ครับ
ต่อไปเราอาจจะเปรียบเทียบกับทิปส์
ได้เหมือนกัน TIPS Market ไทยแลนด์อินโดนีเซีย
กับ
ฟิลิปปินส์
เปรียบเทียบเอาจับกลุ่มเลยที่เขาบอกว่าถ้าเงินทุนไหลเข้ามาจะมาสามประเทศนี้จริงหรือเปล่า
ครับ ใช่
ในกลุ่ม พิกส์
อืมได้เหมือนกัน
ที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ทำได้หมดกลุ่มบริก
ครับ
ที่คุณผู้ชมได้ยินจากนี้ไปถ้าคุณผู้ชมนำสิ่งที่เราพูดคุยกันมาตลอดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานำไปปรับใช้นะคะทั้งในส่วนของการเปรียบเทียบ
ดูได้ ครับ
ทั้งในส่วนของการนำเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมาใช้ รับรองได้ในระดับหนึ่งล่ะ ว่าคุณผู้ชมจากนี้ไปเรื่องของการลงทุนจะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปแล้ว
ครับ
นะคะ นี่ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่สาวของพี่จอยด้วย
อืมนึกว่าต้องอ่อนสู้เว้ย
<laughs> สมบุกสมบันเนาะเป็นผู้หญิงที่ดูอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนสุขแบบสุขเกษมเปรมปรีมาก
<laughs> อืมแน่นอน แต่ว่าณระดับดัชนีที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆแบบเนี้ย
หนาวไหมล่ะเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อคงเสื้อคลุมด้วย
ไม่หนาวไม่หนาว แต่ว่ากำลังมีความคิดว่า เอ๊ะมันได้จังหวะหรือยังสำหรับการที่จะทยอยลดพอร์ตบ้างขายทำกำไรที่เรามีอยู่บ้างขาย แอล ที เอฟ ที่เรากำไรหรือว่าที่เราครบ ห้า ปีปฏิทินไหมทำยังไงดีติดเพชรเพิ่มดีไหม เดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมฝากเอาไว้ให้หาคำตอบกับแขกรับเชิญ แต่ว่าช่วงนี้เช่นเคยนะคะดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้านะครับคำถามที่ค้างคาอยู่ในใจไม่ว่าจะลดพอร์ตดีหรือเปล่า หรือว่าดัชนีแบบนี้แล้วลุยต่อเดินหน้าแบบเต็มสูบดี มีคำตอบให้อย่างแน่นอนพักสักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อนะครับในช่วงของ Market Signal รับศักราชใหม่ปีมะเสงหรือว่าปีงูเล็ก บรรยากาศการลงทุนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแค่สัปดาห์แรกเนี่ยนักลงทุนหลายๆคนก็บอกว่าลุ้นเอาใจหายใจคว่ำเหมือนกัน บางวันช่วงเช้าเจอกับแรงเทขาย แต่พอภาคบ่ายก็มีแรงซื้อมาจากไหนไม่รู้เหมือนกัน วอลลุ่มการซื้อขายเนี่ยหนาแน่นมากๆ สัญญาณเทคนิคบอกแล้วว่าเข้าเขต overbought แต่ว่ามีแรงไปต่อหรือเปล่า แน่นอนครับ เริ่มต้นปีใหม่แบบนี้ต้องพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เลยนะครับ พี่กกวิกิตธีระวรรณรัตน์ครับ พี่กกสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครั้งแรกเราเจอกันในปีนี้เลยนะครับพี่
ครับ
ยังไงดีครับ SET Index overbought มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ส่งไม้ต่อมาถึงต้นปีนี้แต่
ครับ ครับ
new high ทุกวันเลยครับพี่
อือฮึ
มันจะมีแรงไปต่ออีกเหรอฮะเนี่ย
ครับ ยังมีต่อครับ
ยังมีต่ออีก อย่างนั้นเอายังไงดีครับ
ใช่
คือถามแทนนักลงทุนเลยว่า บางคนบอกว่าทยอยแบ่งขายไปบ้างแล้ว แต่บางคนก็บอกกัดฟันถือรออีกสักนิดนะติดมานานแล้ว
ครับ อืม อือฮึ
แนะนำภาพรวมมองภาพแล้วตั้งแต่ต้นปีนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็จะมองกันว่าตลาดเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของตัว เอ่อ มกราที่โดยปกติเนี่ยหุ้นจะมีการปรับสูงขึ้นนะครับ โดยปัจจัยที่ผมมองเนี่ย <coughs> เรื่องหนุนหลักๆกับตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวผลตอบแทนเงินปันผลนะครับ ที่ดูแล้วเนี่ยจะจูงใจสุดนะครับ เมื่อเทียบกับในภูมิภาคด้วยกันนะครับ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของตัวเม็ดเงินจากฝรั่งที่จะมีการเข้ามาซื้อเนี่ย โดยปกตินะครับ ในช่วงต้นปีก็จะมีการทำ asset allocation
อืม
แล้วก็อย่างที่เรียนว่าซื้อในเรื่องของตัวสินทรัพย์เสี่ยงอื่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือน้ำมัน มันจะไม่มีปันผล
ครับ
นะครับ แต่ถ้าซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ สองถึงสาม เดือนเนี่ยได้ปันผลแน่นอน
มีปันผลด้วย อืม
แล้วฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเปรียบเทียบกันละว่าตลาดไหนที่จูงใจมากกว่ากัน ในเรื่องของการซื้อแล้วมีปันผล
ครับ
แล้วก็มีในเรื่องของตัว upside gain จากการเติบโตของกำไรที่มีแน่ๆ ที่คาดว่าน่าจะดีกว่าในฝั่งของตลาดหุ้นพัฒนาแล้ว
ครับ
นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยสภาพคล่องในตลาดหุ้นก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ มาจากเรื่องของตัวฝั่งยุโรป ทั้งจากในส่วนของตัวอเมริกาที่เรียกว่าตัวของ
อืม
คิว อี แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวญี่ปุ่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าตลาดโดยรวมเนี่ยน่าจะมี upside ที่เป็นขาขึ้น
ครับ
มากกว่านะครับในช่วงของเปิดศักราชมา
โอ้โห พี่โกครับ แต่ว่าแค่ปีที่ผ่านมาปีเดียว
ครับ
outperform มากนะครับ ตลาดหุ้นไทย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถูกครับ
ตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปีเนี่ย
ครับ
ยังมีแรงไปต่อ
ใช่ครับ
จะมี performance ที่ดีกว่าเดิมอีกเหรอฮะ
คือถ้าเรามองกันเนี่ยเออเอาแค่ช็อตต่อช็อตกันละกันนะครับว่าการทำ asset allocation หรือว่าการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนตามสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆในรอบนี้น่าจะมีโอกาสได้เห็นในเรื่องของตัวหุ้นก่อนเป็นพระเอกเลย
ฮะ
นะครับแล้วก็ตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเวลาที่ภาวะเศรษฐกิจผ่านจากจุดต่ำสุดอันนี้ผมมองจากภาพภาพภาพตลาดโลกนะครับก็จะมีภาพของการค่อยๆทยอยฟื้นตัวขึ้นไปเนี่ยหุ้นเนี่ยจะเป็นทิศทางจะเป็นในเรื่องของตัวสินทรัพย์ที่ให้การลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับทั้งทั้งทั้งในเรื่องของตัวทองคำหรือว่าน้ำมันรวมถึงในเรื่องของตัวพันธบัตรด้วย
ครับ อืม ครับผม
นะครับทีนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของตัวปัจจัยที่หนุนตลาดในในช่วงที่ผ่านมายังคงเป็นเรื่องเดิมๆอยู่นะครับว่าในฝั่งของตัวอเมริกาอย่างที่ผมเรียนว่า
ฮะ
ในกรณีของ fiscal cliff เนี่ยอย่างที่ทุกคนเขากลัวกันนะครับตกไม่ตกหน้าผาเนี่ยแต่ผมมองข้ามมาเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเห็นทิศทางของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็จะนำมาสู่ในเรื่องของการขยายเพดานหนี้ซึ่งจะไปเกิดขึ้นเนี่ยประมาณสักเดือนกุมภามีนาแต่ตรงนั้นเนี่ยค่อยมาดูกันเพราะว่าต้นปีเนี่ยอย่างน้อยๆก็จะต้องมีในเรื่องของการทำ
อืม
asset allocation ก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนว่าในฝั่งโน้นยังมีปัญหาอยู่ฝั่งบ้านเราก็น่าจะได้ประโยชน์ในส่วนนี้จากสภาพคล่องที่มีอยู่สูงในตลาดนะครับโดยรวม
ฮะ
ถ้าเรามองกันในเรื่องของตัวปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในช่วงต้นปีนะครับดัชนีภาคการผลิตโลกเนี่ยออกมาเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับในฝั่งของตัวจีนอเมริกาเองก็ดีเนี่ยมีแนวโน้มที่ที่ดีขึ้นถึงแม้ว่าตัวเลขอาจจะมีการผิดหวังไปบ้างนะครับผมก็เชื่อว่าในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมไม่น่าจะเป็นลบมากนัก
ครับ
นะครับขณะที่ตัวเลขที่ออกมาในช่วงของรายงานในในช่วงของต้นเดือนนะครับมกราคมก็จะเป็นในเรื่องของตัวดัชนีภาคการผลิตซึ่งที่ออกมาเนี่ย ก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในฝั่งของตัวจีนเองอาจจะดูแล้วเนี่ยสู้สู้ในฝั่งของเอ่ออาจจะจริงๆแล้วมันอาจจะต่ำกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์กันมากกว่านะครับไม่ได้แย่ลงมากนักนะครับแต่อย่างน้อยก็เลยเราเราก็เลยมองกันนะครับว่าในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งจีนเองที่ที่อาจจะดูแล้วมันมันชะลอลงจีนก็อาจจะต้องมีการกระตุ้นมาตรการหรือว่ามีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกตรงนี้เองก็จะเป็นในเรื่องของตัวปัจจัยในฝั่งตัวเลขเศรษฐกิจ
ฮะ ครับ ฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้มองว่าจะเป็นปัจจัยด้านลบมากนักนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าเรามองจากพื้นฐานทั้ง valuation อย่างที่เรียนเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับทั้งในเรื่องของตัว fund flow นะครับที่พอจะคาดหวังได้ว่าน่าจะเกิดขึ้น
ครับ
ผมก็เลยมองว่าตลาดหุ้นน่าจะมี upside ที่เป็นขาขึ้นและหุ้นที่ขึ้นมาแรงเนี่ยในรอบนี้ก็จะเป็น
อืม
blue chip big cap ส่วนใหญ่เช่น
ครับ
ในกลุ่ม property ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับแล้วก็ตลอดจนกลุ่มรับเหมาก่อสร้างที่เชื่อมโยงกันทั้งหมดปิโตรพลังงานก็เริ่มมีการขยับขึ้นเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับถามว่าทิศทางแบบนี้เนี่ยน่าจะยังคงเกิดขึ้นไหมในสัปดาห์หน้า
อืม
ผมเชื่อว่าในเรื่องของตัวแรงซื้อหุ้นบลูชิพพวกนี้น่าจะยังคงเป็นกลุ่มหลักอยู่
ยังเป็นตัวนำอยู่ใช่ไหมฮะ
นะครับ <coughs> ใช่ครับ
ถึงแม้เราจะเริ่มเห็นแรงเทขายบ้างแล้วในตัวใหญ่บางตัวแล้วก็บางกลุ่มนะครับพี่
อ่าใช่ครับ แต่มันก็นิดเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูเม็ดเงินซื้อสุทธิจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยในตั้งแต่เปิดปีใหม่มานะครับก็ซื้อสุทธิเข้าไปแล้วเนี่ยประมาณ
อืม ครับ
สามพันแปดร้อย กว่าเกือบ สี่พัน ล้าน
เนี่ยแหละฮะ สิ่งที่นักลงทุนถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า เพราะว่าปกติแล้วมกราเนี่ยหลายคนก็กลัวว่าเดี๋ยวน่าจะมีแรงเทขายบ้างแหละ
ครับ
น่าจะเกิดการ
ครับ
trigger แล้วก็น่าจะแบบครบอายุเม็ดเงิน แอล ทีเอฟต่างๆ
อ๋อครับครับ
บ้างแหละ บวกกับสัญญาณที่ overbought จากสัญญาณทางเทคนิคแล้ว มันน่าจะมีการปรับฐาน มันจะใกล้ถึงหรือยัง แต่พอฟังพี่กบพูดอย่างนี้แล้วปุ๊บ
อือฮึ
มันมี upside อีก มันไปต่อได้อีก
ครับ ครับก็อย่างที่เรียนในเชิงของ valuation เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวจิตวิทยาตลาดก็อย่างที่เรียนนะครับว่าซื้ออย่างอื่นมันไม่มีปันผล
อืม ฮะ อันนี้มีปันผลด้วย
อ่าแน่นอนเพราะฉะนั้นทำ asset allocation ในช่วงต้นปีก็ต้องเลือกสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นก่อน
ครับ
แล้วก็ต้องมานั่งเปรียบเทียบกันแต่ละตลาดว่าตลาดไหนน่าสนใจมากกว่ากัน
แล้วก็เป็นหุ้นบลูชิพก็ยังคงเป็นตัวนำตัวลีดอยู่เหมือนกัน
น่าจะต้องเป็นตัวที่ที่หลีดตลาดทีนี้ผมยังคงเน้นหนักเนี่ยก็คงจะเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์กลุ่ม property นะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะยังคงเป็นกลุ่มที่ค้ำดัชนีอยู่
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของตัวเงินเฟ้อของเราที่ออกมาเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเราก็จะเห็นทิศทางของตัวเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นอาจจะสูงกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์กันถามว่าผลกระทบคืออะไรนะครับเราก็จะต้องมองกันไปถึงตัวทิศทางดอกเบี้ยของบ้านเรา
ฮะ อืม ครับ
ที่ทุกคนอาจจะมองว่าจะมีทรงกับลงนะครับถ้าเงินเฟ้อเร่งขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าในเรื่องของตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะมีทิศทางของการเปลี่ยนก็ได้ในเรื่องของความคาดหวังของตลาดนะครับในเชิงของตัวพื้นฐานเองจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแต่ในเชิงของตัวจิตวิทยาต้องมีการตอบรับละว่าดอกเบี้ยถ้าเกิดไม่ลงและเกิดขึ้น
อืม ครับ ฮะ อืม
กลุ่มไหนที่น่าจะได้รับผลประโยชน์ในด้านบวก
ซึ่งเก้ามกราน่าจะรู้แล้วประชุมกนง.นัดแรกของปีนี้
ก็ก็คงจะไม่ได้มีสัญญาณอะไรมากมายแต่ว่าหุ้นเนี่ยตอบรับไปแล้วนะครับอย่างสังเกตก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับ อืม
แน่นอนว่าถ้าเงินเฟ้อแรงดอกเบี้ยต้องมีการขึ้นมาเพื่อหยุดเงินเฟ้อสเปรดของดอกเบี้ยในกลุ่มธนาคารก็จะกว้างขึ้น
ครับ ครับ
นะครับในกลุ่ม property นะครับกำลังซื้อที่มีการอัดอั้นกันมาตลอดเวลาเนี่ยเพราะคิดว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยก็จะทรงกับลงก็อาจจะต้องมีการเล่นตัดสินใจซื้อมากขึ้นตรงนี้เองก็เป็นเชิงของจิตวิทยากับตลาดหุ้นแล้วก็หุ้นที่เชื่อมโยงกันในกลุ่มทั้งหมด
อืม อืม ครับ
นะครับแต่นี้ทีนี้เนี่ยผมมองว่าในภาพของตลาดหุ้นเองจริงๆเนี่ยในส่วนของตัวดอกเบี้ยนะครับน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดแรงซื้อในหุ้นกลุ่มที่มีปันผลสูงด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มที่เงินเฟ้อขึ้นมาก่อนนะครับเงินเฟ้อขึ้นมาแล้วเนี่ยในเรื่องของตัวผลตอบแทนที่ที่จะมีการลงทุนกันเนี่ยถ้าซื้อพันธบัตรผมคิดว่าก็คงไม่ได้ชนะเงินเฟ้อ
ฮะ อืม
นะครับซื้อในเรื่องของตัวการลงทุนทางเลือกอื่นๆเนี่ย
ครับ
ผลตอบแทนอย่างเช่นเงินฝากก็ไม่ได้ชนะเงินเฟ้อ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของตัวเงินเฟ้อที่ที่เร่งขึ้นมาเนี่ยมันจึงเป็นจิตวิทยาเชิงเชิงบวกกับกลุ่มบางกลุ่มบางหุ้นบางตัวแล้วก็มีแรงซื้อเร่งขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
ขณะที่กลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อาจจะมีข่าวในเรื่องของการออกกองทุนวายุภักษ์อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าการออกกองทุนประเภทนี้เนี่ยสุดท้ายเงินก็จะมีการกลับเข้ามาลงทุนในกลุ่มพวกนี้ก่อนนะครับเป็นอันดับต้นๆที่จะรับเม็ดเงินของการลงทุนก็เลยมีการเล่นขึ้นมาทั้งๆที่กำไรยังไม่เกิดยังไม่เห็นหรอก
ใช่ครับ อืม นั่นน่ะสิ โอ้โฮราคาแบบเด้งขึ้นมาเยอะมากเลยในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมา
นะครับ ถูกต้อง นั้นก็เลยตอบตอบได้อย่างหนึ่งว่าตลาดเนี่ยจะมีการตอบก่อนตอบรับทุกอย่างก่อนในเชิงที่เป็นข่าวด้าน
ครับ
ค่อนข้างที่อ่อนไหวแล้วกันนะครับมีแบบมีข่าวบวกเข้ามานิดหน่อยก็จะมีการเก็งกำไรกันขึ้นไปแล้วหุ้นก็มีการปรับตัวขึ้น
อืม ครับ
นะครับถ้าเรามองกันจากในเรื่องของตัวสัญญาณทางเทคนิคแบบนี้มันก็จะมีตัวหนึ่งที่สะท้อนจิตวิทยาแบบนี้ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับถ้าเรามองกันในส่วนของตัวกราฟทางเทคนิคนะครับเราก็จะเห็นภาพในเรื่องของตัวดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่มีภาพของการทะยานปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่ผมวงเอาไว้เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเวลาที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของตัวสัญญาณทางเทคนิคยังคงสอดคล้องกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับในวงแรกนะครับที่มีการปรับตัวขึ้นของ
ฮะ
Set Index เอ็ม เอ ซี ดี ปรับขึ้นแม้ว่าจะ Overbought ก็จริงอยู่แต่หุ้นยังไปต่อได้
ครับ
นะครับวงที่สองลักษณะเดียวกันนะครับตัวของ Overbought ในตัว Modify Store ก็ Overbought แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังปรับขึ้นแล้วหุ้นก็ยังถลายขึ้นต่อได้นะครับในวงที่สามก็ลักษณะเดียวกันแล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นหุ้นเป็นลักษณะของหุ้นในทิศทางเดียวกันนะครับแม้ว่าจะมีการ
อืม ครับผม
Overbought เหมือนกันทางเทคนิคในภาพของตัวรายสัปดาห์นะครับแต่สัญญาณในตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงระบุว่าตัวดัชนียังมีโอกาสในเรื่องของการถลายขึ้นต่อได้
ครับ
<coughs> นะครับก็คงจะสอดคล้องกันกับทั้งในเรื่องของตัว Fund Flow ที่ผมคาดหวังเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าเรามองเป้าหมายของ
อืม
Index ในรอบนี้เนี่ยในระยะสั้นๆก่อนละกันในระยะสัปดาห์นะครับอาจจะได้เห็นการ test นะครับบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า จุดนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ <coughs> ขยับขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย จุดโดยประมาณ
ครับผม
ก็เชื่อว่าในเรื่องของตัวตลาดน่าจะยังคงมีภาพของการซิกแซกขึ้นไปในช่วงประมาณสัก
ฮะ
สองถึงสาม สัปดาห์นะครับแรกของเดือนมกราคมอยู่
ครับผม
นะครับ
นี่คือภาพรวมของดัชนีที่เรามองภาพกันเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นบางช่วงบางตอนอาจจะมีการย่อลงมาบ้าง แต่ว่าแนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ยังคงเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งอยู่
ก็ตอนนี้ก็จะมีการขยับขึ้นมาเรื่อยๆเพราะดัชนีจะมีภาพของการซิกแซกขึ้น
ฮะ ถ้าคนที่ดูเส้นค่าเฉลี่ยเป็นหลักนี่เราก็ใช้ตัวกรองเป็นเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน หรือว่า ห้าวันก็ได้ใช่ไหม
ก็ ขึ้นอยู่กับในเรื่องของตัวจริงๆเนี่ยถ้าตลาดเป็นตลาดเป็น
เก็งกำไร
bull จริงๆนะครับเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันสิบวันจะไม่ได้มีภาพของการตัดกันลงมาหรอก
ฮะ อืม ครับ
นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าเรามองกับ indicator ทั้งหลายจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ผมได้ว่า
อืม
จิตจิตวิทยาของตลาดเนี่ยค่อนข้างตอบรับทุกอย่างในในค่อนค่อนข้างที่จะรวดเร็ว
ครับ
price ทุกอย่างเข้ามาค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นนี่ indicator ทั้งหลายเนี่ยมันยังมีสัญญาณของการบ่งบอกว่ามันเป็นภาพของ bull market อยู่
ครับผมตลาด
นะครับ
bull market แบบนี้ใครๆก็อยากจะลงทุนเม็ดเงินที่กำเอาไว้ ตอนนี้หลายคนถามว่าถ้าจะซื้อซื้อตัวไหนดีครับ พี่กกวิกฤตแนะนำหน่อยฮะ
ครับ จริงๆเนี่ยก็ยังคงเกาะอยู่กับกระแสหุ้นที่เป็นตัว Blue Chip Big Cap ในกลุ่มธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจจะมีบางตัวที่เอ่อ
ครับ
recommend แล้วมันอาจจะไม่ได้มีภาพของการปรับขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างเช่นตัวของ
อืม
วี จี ไอ
ฮะ
อันนี้ก็ต้องขออภัยแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลาดเนี่ยมันมีภาพของการคาดหวังในเชิงที่เป็นด้านลบกับข่าวที่เข้ามากระทบกับในกลุ่มของ บี ที เอส นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัววิตกกังวลกันเกี่ยวกับตัวของสัญญาว่าจ้างอะไรต่างๆพวกนี้แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยตัว
ครับ อืม ครับ
วี จี ไอ คงไม่ได้กระทบเยอะนะครับนี่ก็จะพูดเผื่อไว้หน่อยหนึ่งเพราะว่าราคาหุ้นไม่ได้มีการขยับขึ้นอย่างที่มองนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวสัญญาณทางเทคนิคก็ยังไม่ได้เสียรูปแบบไป
ครับ
นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าผลกระทบจากในกรณีตัวของ บี ที เอส คงไม่ได้กระทบกับ
อืม
วี จี ไอ หรอกแล้วกำไรใน คิว ที่สาม คิว ที่สี่ ก็ยังคงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นราคาหุ้นที่รับข่าวตรงนี้ไปแล้วแล้วก็ซึมลงมาผมคิดว่าก็ไม่ได้เสียในเรื่องของตัว pattern ไปราคาหุ้น
อืม อาจจะเป็นแค่ panic sell ในช่วงสั้น
ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เคยแนะนำเอาไว้ก่อนหน้าแล้วก็อาจจะมีการย้ำสักทีหนึ่งแล้วกัน
ครับ
นะครับทีนี้ในสัปดาห์นี้เองเนี่ยนะครับผมจะมองหาหุ้นที่น่าจะเล่นไปทาง gearing ทาง high beta มานิดนึง
ครับ
นะครับแน่นอนว่าหุ้นตัวใหญ่หลายคนอาจจะโอเคมีนะครับชอบอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับลงทุนถนัดลงทุนก็เลือกได้แต่ถ้าเรามองกันจริงๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหุ้นที่ขึ้นมาแรงนะครับจะเป็นในกลุ่มหลักทรัพย์ที่เริ่มมีสัญญาณเกิดขึ้นในเรื่องของการซื้อทางเทคนิค
ครับ
ทีนี้ผมก็ต้องมานั่งดูว่าในเรื่องของตัวกลุ่มหลักทรัพย์เนี่ยมันจะมี catalyst อะไรไหมที่หนุนนะครับชัดเจนมากในเรื่องของกลุ่มหลักทรัพย์เนี่ยก็คือคาดหวังในเรื่องของตัวเงินปันผล
ครับผม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะปันผลหมดมีกำไรเท่าไหร่ก็ปันผลหมดนะครับแล้วก็ราคาหุ้นในกลุ่มหลักทรัพย์ก็เริ่มมีการขยับขึ้นมาอาจจะด้วยตาม
ฮะ อืม
volume ของตลาดที่คาดหวังว่าปีที่แล้วเยอะกำไรก็จะดีขึ้นนะครับแต่ทีนี้ถ้าเรามาไล่กันดูเนี่ยในหุ้นกลุ่มหลักทรัพย์ที่น่าจะมีปันผลสูงๆนะครับส่วนใหญ่จะมีการจ่ายระหว่างกาลไปแล้วครึ่งปีจ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งมันก็จะเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันจ่ายปีละครั้ง
ใช่ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็คือรอในเรื่องของตัวผลประกอบการที่ออกมาเสร็จแล้วก็ประกาศปันผล
ครับ
ก็คือตัวของ เค จี ไอ
อืม ถือว่ามาช้าสุดในกลุ่มไหมครับตัวนี้
เอ่อถือว่ามาช้าสุดไหมผมมีชาร์ตให้ดูแล้วกันนะครับ
อ่ะ ดูจากสัญญาณเทคนิคกันนะฮะ
ดูจากสัญญาณทางเทคนิคนะครับเอ่อในชาร์ตถัดมาก่อนนะครับผมเอาตัวของ เค จี ไอ เทียบกับตัวของหลัก A
ครับ
นะครับในกราฟถัดมานะครับเราก็จะเห็นภาพในเรื่องของตัวการเคลื่อนไหวของราคาในหุ้นสองตัวนี้จะสอดคล้องไปด้วยกันนะครับแล้วก็ลูกศรสีสีแดงที่ผมชี้เนี่ยนะครับเส้นสีเหลืองก็คือราคาหุ้นของตัว
ครับ
เค จี ไอ
ครับ
สีเขียวก็คือตัวของเอ่อ เอ เอส พี ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีภาพของการล้อกันไปด้วยกันนะครับแล้วเวลาที่มันทะยานขึ้นนะครับเวลาที่มัน laggard กันมากๆเนี่ยมันก็จะมีการขึ้นมาปิด
ฮะ
gap นะครับในทุกรอบแล้วก็รอบนี้เองเนี่ยที่ผมมองก็คือราคาหุ้นของ
อืม
เค จี ไอ กับหลัก A ที่มันสตาร์ทมาจุดพร้อมๆกันแถวๆประมาณสักสองบาทเนี่ย
ครับ
นะครับอย่างที่ผมวงกลมเอาไว้นะครับก็ หลัก A ขึ้นมาประมาณสักแปดสิบสตางค์ เค จี ไอ ขึ้นมาประมาณสัก ห้าหกสิบ สตางค์
ครับผม
ก็ยังถือว่าในเชิงของตัว laggard เนี่ย laggard แล้วก็ถ้ามองกันในเชิงของตัวเอาชาร์ตถัดมาเลยนะครับในเรื่องของตัวกราฟราคาหุ้น
อืม
เค จี ไอ เทียบกับตัวของ เอ เอส พี แบบ relative เอ่อถ้ามองกันในเชิงของตัว Fibo นะครับวัดจากข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการเอ่อเห็นภาพของการปรับสูงขึ้นของราคา
ครับ
เค จี ไอ นะครับถ้าผมเอาราคา เค จี ไอ ตั้งหารด้วยตัวของราคาหุ้น เอ เอส พี นะครับ ratio ตอนนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า
ฮะ
นั่นหมายความว่านะครับราคาหุ้นของตัว เค จี ไอ เนี่ยมันเทรดค่อนข้างที่จะ discount เมื่อเทียบกับตัวของหลัก A หรือว่าเอ
ครับ
เอส พี อยู่ แล้วถ้ามันขึ้นไปเทรดที่ระดับใกล้เคียงกันนะครับอยู่ในระดับที่มีการ rebound ขึ้นมาตรงบริเวณของตัว หกสิบแปดจุดหนึ่ง หรือว่าในเชิงของตัว Fibo ตรงเนี้ยนะครับหนึ่งในสามแล้วกันนะครับก็น่าจะได้เห็นภาพของการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้น เค จี ไอ ขึ้นไปอยู่ใกล้ๆกับตรงบริเวณ ศูนย์จุดเก้าห้า เท่าเมื่อเทียบกับตัวของหลัก
ครับผม
A ถ้าคิดกลับมาเป็นราคาเนี่ยจะตกประมาณสัก
อืม
สองบาทเจ็ดสิบ
อืม
ในตัวของ เค จีไอ ที่เราคิดว่าถ้าจะขึ้นมาปิด gap ในส่วนนี้น่าจะได้เห็น
ครับ
นะครับเราก็กลับมาดูภาพแรกกันนะครับในตัวของ เค จี ไอ ที่เป็นตัวของเทคนิคกราฟของเขา
ครับผม ซึ่งดูแล้วก็ยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นไปเห็นมีโอกาสน่าจะเด้งไปทดสอบไฮไฮได้เหมือนกันนะ
ใช่ คือมันมีภาพของการเบรกนะครับตัวของ
อืม
downtrend เป็นครั้งแรก
ครับ
แล้วซื้อตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไม้แรกในการเข้าซื้อนะครับ ก็เลยมองในเรื่องของตัว upside หลังจากการเบรกขึ้นมาได้แบบนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้น
ครับ
แนวต้านแรกเลยแน่นอนขึ้นไปปิด gap นะครับเมื่อเทียบกับตัวของหลัก A จะอยู่ที่ประมาณสักสองบาทเจ็ดสิบ แล้วก็แนวต้านเป้าหมายจะอยู่ที่บริเวณสองบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์
ครับผม
ถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นไหม มีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกัน
อืม
นะครับ เพราะว่าถ้าเรามองจากตัวของอัตราผลตอบแทนเงินปันผลในหุ้น เค จี ไอ แล้วเนี่ยนะครับในส่วนของตัวปันผลทั้งปีนะครับจากกำไร เก้า เดือนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก สามร้อย แล้วก็บวกกับ คิว สี่ เข้ามาสักร้อยหนึ่งผมคิดว่ากำไรสัก สี่ร้อย น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับหารด้วยจำนวนหุ้นประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านหุ้นเนี่ยออกมาก็จะตกนะครับ อี พี เอส ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าสตางค์
ครับผม
ก็ถ้าออกมาแล้วจ่ายปันผลสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สตางค์หารด้วยราคาปิดที่ สองบาทห้าสิบหก นะครับ Dividend Yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนเงินปันผลก็จะตกประมาณสัก
ฮะ
แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าราคาหุ้นมีการขยับขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณสัก สอง สาม บาทแล้วกัน
ครับ
Dividend Yield ก็จะตกประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ถือว่าในเรื่องของตัวราคาหุ้นเนี่ยน่าจะมีในเชิงของตัว Upside เมื่อเทียบกับตัวของการล็อกอัตราผลตอบแทนเงินปันผลเอาไว้
ครับ
แล้วก็อย่างที่เรียนว่าหลัก A จ่ายครึ่งปีไปแล้วก็จะเหลืออีกนิดเดียว
ฮะ
กิมเองก็จ่ายครึ่งปีไปแล้วก็เหลืออีกนิดเดียวแต่
ครับผม
เค จี ไอ ยังไม่ได้จ่ายเลย เพราะฉะนั้นจะจ่ายเต็มปีแล้วจะจ่ายเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ
อืม แต่ไม่เต็มหน่วยเลยว่าอย่างนั้นเถอะสำหรับตัวนี้แล้วก็มี
ครับ
catalyst ในการที่จะหนุนนำให้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยเสริมกับสัญญาณเทคนิคที่มีการดูไว้เมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
นี่แค่ตัวแรกเท่านั้นนะครับพี่
ครับ
แล้วตัวอื่นๆล่ะครับแหมเวลาก็แบบใกล้จะหมดอีกแล้ว นักลงทุนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวจะสั่งคำสั่งซื้อไม่ทันตัวต่อไปตัวไหนครับพี่
อืม กลุ่มแบงค์นะครับผมก็คงจะขอซ้ำตัวเดิมในตัวของกสิกรไทยนะครับ
ซ้ำไป
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วในกลุ่มธนาคารพาณิชย์จะเป็นกลุ่มที่รองรับ flow อยู่แล้ว ถ้าฝรั่งซื้อนะครับในตัวของ
ฮะ
K-Bank แน่นอนนะครับผมเทียบกับคล้ายๆกับตัวของหลัก A และ เค จี ไอ เวลาที่มันมีภาพของการทำ pair trading นะครับซื้อตรงนี้ผมคิดว่า downside ในตัว K-Bank เทียบกับ เอส ซี บี น่าจะต่ำโดยปกติแล้วเนี่ยถ้า เอส ซี บี ราคาวิ่งฉีก K-Bank ขึ้นมามากๆในเชิงของ
ครับ
percentage change หรือว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของตัวเปอร์เซ็นต์นะครับโดยปกติแล้วถ้ามันวิ่งวิ่งฉีกขึ้นไปมากๆเนี่ยตัวของ K-Bank ก็จะมีโอกาสในเรื่องของการกลับขึ้นไปปิด gap ซึ่งณตรงนี้เราเอาราคาเทียบกันเราก็จะพบว่า
อืม
downside ในการซื้อ K-Bank เนี่ยจะน้อยนะครับหรือว่าต่ำเมื่อเทียบกับตัวของ upside แล้วก็เช่นเดียวกันในกราฟทางเทคนิคนะครับซื้อตรงนี้เองเนี่ยผมว่าในเรื่องของตัว K-Bank น่าจะมีโอกาสในเรื่องของการทำ pair trade เมื่อคู่กับตัวของ เอส ซี บี Bank
ครับ
นะครับก็คืออาจจะมีแรงทำ pair trade ระหว่างการขาย เอส ซี บี และเข้าซื้อตัวของ K-Bank ตรงนี้เองก็ถ้ามองจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นภาพของการ
อืม
sideway up ขึ้นไปในกรอบนะครับแล้วก็มองในเรื่องของตัวแนวต้านถ้าเบรกสองร้อยสาม บาทได้เนี่ย K-Bank อาจจะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สองร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับก็มองในเรื่องของตัว
ครับ
upside น่าจะมากกว่า downside ในตัวของ K-Bank
ครับผม นั่นคือตัวที่สอง
ครับ
ซึ่งก็พยายามวิ่งอยู่ตลอดพยายามที่จะชน trend line ด้านบนไว้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเบรกขึ้นไปได้ก็เป้าหมายก็ไกลอยู่เหมือนกันตัวนี้
ครับผมก็มี upside พูดง่ายๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มค้าปลีกนะครับก็จะเลือกตัวของ Big C ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ
ครับผมอ่ะ วันนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับพี่ อืม
สำหรับตัวของ Big C เองเนี่ยถ้าเรามองจากในกราฟทางเทคนิคนะครับ indicator ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี หรือว่า เอ ดี Line เนี่ยนะครับยังมีโอกาสในเรื่องของการเร่งตัวขึ้นต่อได้นะครับถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเวลาที่ indicator ทั้งสองตัวมันสอดคล้องกันราคาหุ้นเนี่ยจะมีภาพของการปรับตัวสูงขึ้นได้ต่อนะครับแล้วก็สัญญาณของการซื้อเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันศุกร์แล้วก็จะพบภาพในเรื่องของการขึ้นไปทดสอบแนวต้านแรกที่บริเวณ สองร้อยยี่สิบห้า บาท
ครับ
ซึ่งเป็นใกล้ๆกับตัว high เก่าที่มีการ test เอาไว้
ซึ่งชนแล้วก็ไม่ผ่านชนแล้วก็ไม่ผ่านสักทีหนึ่ง
ใช่ นะครับตรงนั้นก็อาจจะให้เป็นแนวต้านเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็มีลุ้นในเรื่องของการทำ new high เช่นเดียวกันนะครับในตัวของ
อืม
Big C นะครับเมื่อเทียบกับราคาปิดที่ สองร้อยสิบสี่ บาทนะครับก็คิดว่าน่าจะมีdownside ที่ที่น้อยกว่านะครับแล้วก็เทียบกับ
ครับผม
upside
อืมมีหุ้นตัวอื่นๆที่จะแนะนำนอกจากมุมมองที่น่าลงทุนแล้วมีคำแนะนำอื่นเพิ่มเติมให้ระมัดระวังมีไหมครับตั้งแต่ต้นปี
ครับ
ตัวไหนบ้างครับพี่
จะมีกลุ่มหนึ่งที่เล่นแล้วเก็งกำไรเนี่ยนะครับมีการเทรด underperform ตัวของดัชนีนะครับก็คือกลุ่มของ
ครับ
ไอ ซี ที
อืม
นะครับก็กลับมาอีกกับข่าวเรื่องเดิมนะครับในเรื่องของตัวสามจีว่า
โอ้สามจี ยื่นอุทธงอุทธรณ์อีก
ถูกต้องนะครับแล้วก็ถ้ามองกันจากในกราฟเนี่ย ไอ ซี ที ผมว่าเป็น sector ที่ต้องระมัดระวังในโอเปอเรเตอร์ทั้ง สาม เจ้านะครับถ้ามาดูอย่างกราฟของตัว Advance เนี่ยนะครับ <coughs> ราคาเนี่ยนะครับปิดอยู่ที่ สองร้อยห้า บาทนะครับมีภาพของการพยายามจะ rebound แต่ว่า indicator ไม่ไม่สอดรับกันเลย
ไม่เกื้อเลย
นะครับ มีภาพของการปรับตัวลงในตัว indicator ว่าราคาหุ้นไม่น่าจะไปต่อไหว
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวราคาเหมาะสมทางพื้นฐานเองก็อยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท ตัวนี้ผมจะต้องเตือนในเรื่องของตัวปันผลที่อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกคนคาดหวังด้วยนะครับเพราะว่าจะมีในเรื่องของการตั้งสำรองในส่วนของตัวบริษัทลูก
อืม
อาจจะกระทบเข้ามาในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายพิเศษ แล้วก็วิ่งเข้ามาในส่วนของตัว
ครับ
equity ที่เป็นส่วน retain earning โดยตรง อาจจะกระทบกับเงินปันผลครึ่งปีหลังนะครับไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกคนคาด
อืม
มันอาจจะทั้งปีเนี่ยจะอยู่ หกเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามันจ่ายระหว่างกาลไปแล้วเหลือส่วนที่เหลือก็แค่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่ามันไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีในเรื่องของตัว
ฮะ โอ้
downside มากกว่า upside ในตัวของ Advance ด้วย
ถ้ามีอยู่ค่อยๆทยอยลดเหรอฮะ
ก็เป็นหุ้นที่น่าจะ underperform เมื่อเทียบกับ Index นะครับถ้ามีอยู่นะครับมีจังหวะได้ในเรื่องของการขายทำกำไรก็ดีเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าราคาตอนนี้ค่อนข้างที่จะตึงเมื่อเทียบกับมูลค่าพื้นฐาน
ก็สวิตช์ไปดูตัวอื่นดีกว่า
ใช่ครับ
ครับผม
อีก
อ่าตัวสุดท้าย
กลุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวของเอราวัณนะครับเป็นลักษณะ indicator ที่ไม่สอดคล้องกับราคาเหมือนกันนะครับราคามีการขยับขึ้นแต่ว่า indicator ได้บ่งชี้ว่าไม่มีแรงส่งให้ไปต่อนะครับก็ถ้าเราสังเกตในกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมพวกนี้นะครับมันก็น่าจะ peak ไปละในเรื่องของตัว
อืม
high season ราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการอ่อนตัวลงได้เหมือนกัน
ครับผมก็เป็นคำแนะนำที่วันนี้เองเริ่มต้นศักราชใหม่แต่ว่านักลงทุนบอกว่า พี่กบครับพี่กบครับฟังมาตั้งหลายตัวแบบนี้ไม่รู้ว่าจะส่งคำสั่งซื้อตัวไหนอยากให้แบบเหนาะๆสักหนึ่งตัวว่าสัปดาห์หน้าได้กำไรแน่ๆแล้วก็มีโอกาสลุ้นแน่ๆหนึ่งตัวเท่านั้น
ครับ
Star Signal คือตัวไหนครับ
ครับก็จะเลือกตัวของหลักทรัพย์ เค จี ไอ นะครับเพราะว่าถ้ามองจากในเรื่องของตัวการล็อกปันผลเอาไว้เนี่ยผมว่าคิดว่าคุ้มค่ากับในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ในเรื่องของตัวราคาหุ้นที่น่าจะมี
ครับ
High Gearing เมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆแล้วกันนะครับก็แนะนำเป็นตัว เค จี ไอ
รอบนี้เป็นเวทีของเขาแล้วสำหรับ เค จี ไอ นะครับสนใจอยากจะเรียนรู้โปรแกรม
ครับ
Aspen Pro Browser นะครับ โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 นะครับ แล้วก็ติดตามชมรายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงได้เป็นประจำทุกวันเวลาดีๆแบบนี้ครับ แล้วก็รีรันทุกวันอาทิตย์นะครับ เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมง สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น แล้วก็เช้าวันจันทร์ หกโมงจนถึง หกโมงครึ่งนะครับ นอกจากนี้ก็ติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปครับ บัวหลวง iChannel เพื่อนคู่คิดมิตรการลงทุนนะครับ เอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพูดคุยกันต่อใครที่มีคำถามคาใจเก็บเอาไว้พูดคุยกับเราได้เพิ่มเติมทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับแล้วก็ทางช่องทางต่างๆที่เรานั้นสามารถจะคุยกันได้โดยตรงรายการของเรานี้พร้อมจะนำเสนอข้อมูลเพื่อคุณผู้ชมนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราครับพี่กบวิกิตธีระวรรณรัตน์ครับขอบคุณครับ วันนี้นะครับทั้งคิงและก็พี่กบพร้อมทีมงานลาไปก่อนสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ